ทีนี้ต่อไป ในเมื่อพิจารณาหลักเกณฑ์ในการเลือกแล้วก็ขอเลยไปเลยผ่านไปสู่หัวข้อต่อไป ก็คือเรื่องผลสำเร็จของการเจริญจิตภาวนา นี่ในเมื่อเราเลือกกรรมฐานเสร็จแล้วเราเราก็ปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติไปแล้วนี่ ผลสำเร็จในการทำจิตภาวนาคืออะไรบ้าง ก็มาดูกันว่า ฝึกเจริญภาวนาไปแล้วได้อะไร เมื่อเราเจริญจิตภาวนาหรือทำสมถะได้บอกแล้วว่าผลที่ผลสำเร็จที่ต้องการก็คือสมาธิ เมื่อเรา เอากรรมฐานมากำหนดให้จิตจับอยู่ ในที่สุดแล้วถ้าประสบความสำเร็จจิตของเราก็จะแน่วแน่ อยู่กับกรรมฐานนั้น หรืออยู่กับอารมณ์นั้นจนกระทั่งถึงภาวะที่เรียกว่ามีอารมณ์หนึ่งเดียว เมื่อจิตแน่วแน่อยู่กับสิ่งเดียวนั้นหรืออารมณ์นั้นกับกรรมฐานนั้นแล้ว ก็คือการได้สมาธิ ทีนี้สมาธินั้นมีหลายระดับ ซึ่งเราก็จะต้องมาดูอีกว่าระดับต่างๆนั้นมีอะไรบ้าง และระดับต่างๆนี้สมาธิก็จะมีถึงขั้นสูงสุดประณีตขึ้นไปถึงขั้นสูงสุดเรียกว่าอัปปนาสมาธิ เมื่อได้สมาธิขั้นสูงสุดถึงอัปปนาสมาธิ จิตก็เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าฌาน นี่ตอนนี้ก็สมาธิก็มาโยงเข้ากับเรื่องฌานแล้ว พอได้อัปปนาสมาธิก็แสดงว่าจิตเข้าสู่ภาวะฌาน อ้าวต่อไปอีกฌานนั้นก็มีหลายขั้นอีก ประณีตยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปเป็นหลายขั้นเราก็ต้องพยายามบรรลุฌานต่อไป ตามลำดับจนกระทั่งสูงสุด นี่พอได้ฌานครบ ครบฌานหมดแล้ว ยังมีผลสำเร็จอะไรต่อไปอีกท่านบอกว่า สามารถใช้ฌานนั้น เป็นบาทเป็นฐาน ทำให้เกิดความรู้พิเศษ ที่เรียกว่าอภิญญา นี่ถ้าคนได้ฌานครบบริบูรณ์แล้วเพียรพยายามต่อไปใช้ฌานนั้นเป็นฐาน สามารถทำอภิญญาให้เกิดขึ้น ในประการต่างๆอภิญญาทั้งหมดนี้สำหรับผู้ได้ฌานจะทำได้ก็มีห้าอย่างด้วยกัน เราเรียกว่าเป็นอภิญญาห้า อภิญญาห้านี้ก็เป็นผลสำเร็จหรือผลได้พิเศษ ของการเจริญจิตภาวนาหรือสมถะ การเจริญจิตภาวนาหรือสมถะก็จะได้ผลสูงสุดแค่นี้ คืออภิญญาห้า แต่ว่ายังมีทางที่จะต่อไปอีก ทีนี้ถ้าเราต้องการต่อไปอีกก็คือว่าพระพุทธศาสนายังบอกทางไว้ให้ว่าเราสามารถ เดินหน้าต่อไป ให้ถึงจุดหมายของพระพุทธศาสนาเพราะอภิญญาห้านี้ยังไม่จบ จะทำไงเดินหน้าต่อไปท่านบอกว่าต้องหันไปทางวิปัสสนา เมื่อเราเจริญจิตภาวนามาจนถึงขั้นนี้แล้วท่านบอกว่า จบเรื่องสมถะแล้ว ถ้าต้องการเดินหน้าก็หันไปทางวิปัสสนาก็ใช้ฌานนั่นแหละ ฌานที่ว่าเมื่อกี้นี้ เป็นบาทฐาน เจริญวิปัสสนาต่อไป จนกระทั่งถึง จุดหมายของพระพุทธศาสนา จุดหมายของพุทธศาสนานี้ ก็คือนิพพานแต่ถ้าเรียกเป็นญาณก็เรียกว่า อาสวัคยญาณ ญาณที่ทำอาสวะให้สิ้นไปก็คือหมดกิเลสและความทุกข์ อันนี้ถึงภาวะที่ มีความสุขสูงสุดหรือไร้ทุกข์ทีเดียว เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นอภิญญาข้อที่หกเมื่อกี้นี้สมถะนี้ให้ได้ถึงอภิญญาห้า ตันอยู่แค่นั้น พอมาทางวิปัสสนาต่อก็ได้อภิญญาข้อที่หก ก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าได้ทั้งอภิญญาห้าแล้วก็อภิญญาข้ออาสวัคยญาณด้วยก็เป็นได้อภิญญาหก แต่ว่าสำหรับผู้ที่ต้องการเจริญวิปัสสนาก็ให้ข้อสังเกตมาอีกว่า ไม่จำเป็นจะต้องรอไปจนกระทั่งว่าได้ฌานครบสี่ ไม่จำเป็นต้องรอจนกระทั่งได้ฌานหมดแล้วจึงจะหันมาวิปัสสนา ในระหว่างที่ทำสมถะนั้นเรียกได้ว่าทุกขั้นตอนสามารถ ใช้สมาธิขั้นต้นๆนั้นน่ะ มาเป็นพื้นในการที่ โน้มจิตไปเจริญวิปัสสนาได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสมถะกับวิปัสสนาเนี่ย จึงเป็นการที่ว่า มีความสัมพันธ์กันได้ตลอด คือเราสามารถที่จะ เบนจากสมถะไปหาวิปัสสนาได้ตลอด ทุกขั้นตอนในระหว่างเจริญสมถะ หรือจะรอจนกระทั่งถึงบรรลุจุดหมายสูงสุดของสมถะก่อนก็ได้ แล้วจึงหันไปวิปัสสนา อันนี้พูดอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าทำให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสมถะวิปัสสนาชัดเจนยิ่งขึ้น เอาละนี้ก็เป็นเรื่องของผลสำเร็จที่จะได้จากการทำจิตภาวนาซึ่งโยงไปหาปัญญาภาวนาในขั้นสุดท้ายด้วย ทีนี้ในการที่เราจะเข้าถึงฝ่ายผลสำเร็จนั้น เราก็ควรจะพูดถึงสิ่งที่เราจะพ้นไปด้วย เมื่อเราได้ ในด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็คือ เราต้องแก้ไขหรือกำจัดอะไรลงไปด้วย ก่อนที่จะได้สิ่งที่ต้องการที่เป็นผลสำเร็จนั้นเราต้องมีการกำจัดสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง ก็เลยควรจะทราบสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางซึ่งเราจะต้อง แก้ไขกำจัดให้หมดสิ้นไปก่อนที่จะได้สมาธิ ท่านก็บอกว่าสิ่งที่จะต้องกำจัดแก้ไขให้หมดไปก่อนนี้ ก่อนที่จิตจะเป็นสมาธิในขั้นสูง จิตนั้นจะต้องพ้นจากสิ่งรบกวนสิ่งปิดกั้นหรือสิ่งที่กดทับจิต ซึ่งเรียกว่านิวรณ์ห้า เอาละตอนนี้ก็เท่ากับว่ามีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ตามลำดับเริ่มตั้งแต่สิ่งที่ต้องแก้ไขกำจัดก็คือเรียนเรื่องนิวรณ์ห้า เรียนเรื่องสมาธิขั้นต่างๆเรียนเรื่องฌานขั้นต่างๆแล้วก็เรียนเรื่องอภิญญาห้า แล้วเหนือจากนั้นไปก็เข้าสู่เรื่องวิปัสสนาซึ่งจะแยกไปพูดอีกหัวข้อหนึ่งต่างหาก ก็เริ่มจากสิ่งที่เราจะต้อง กำจัดเพราะเป็นอุปสรรคขัดขวางผลสำเร็จ ได้แก่นิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้านิวรณ์นั้นแปลว่าอะไรนิวรณ์นั้นก็คือ สิ่งที่กั้น สิ่งที่กั้นขวางจิตไม่ให้ก้าวหน้า หรือว่าสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมองและปัญญาอ่อนกำลัง อันนี้ก็เป็นความหมายของนิวรณ์ก็คือกิเลสนั่นเอง แต่เป็นกิเลสจำเพาะเจาะจงที่สำคัญที่กั้นขวางไม่ให้ก้าวหน้าไปถึงสมาธิได้ ก็มีอยู่ห้าประการด้วยกัน หนึ่งก็คือกามฉันทะ กามฉันทะก็คือความต้องการรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่ารักน่าพอใจ อันนี้พูดง่ายๆก็คือ ความอยากได้นั่นได้นี่ กามฉันทะนี่เป็นสิ่งที่รบกวนจิต ถ้าเกิดความอยากได้นั่นได้นี่ขึ้นมาแล้วจิตมันก็จะต้องมาอยู่กับความอยากมาคิดปรุงแต่ง มันก็อยู่กับอารมณ์ที่กำหนดไม่ได้มันก็ไม่สามารถเป็นสมาธิจะขัดขวางจิต ประการที่สองที่ตรงข้ามกับกามฉันทะก็คือพยาบาท ความคิดหงุดหงิดขัดใจต่างๆความคิดร้ายแค้นเคืองขัดใจทั้งหลาย อันนี้ก็ จะทำให้ใจ ฟุ้งซ่านวุ่นวายเดือดร้อนไม่สงบแล้วก็ไม่สามารถเป็นสมาธิ ต่อไปประการที่สามก็คือถีนมิทธะ แปลว่าความหดหู่ เสื่องซึมเหงาหงอยซึมเศร้า อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ความซึมความง่วงความเหงาอะไรต่างๆนี้หดหู่ท้อแท้ภาวะจิตนี้จะ ทำให้ไม่สามารถก้าวหน้าในสมาธิได้จิตที่จะเป็นสมาธิจะต้องเป็นจิตที่มีความเข้มแข็ง มีความมั่นคง มีความเพียร ต่อไป ข้อที่สี่ก็อุทธัจจะกุกุจจะแปลว่า ความฟุ้งซ่านเดือดร้อนใจ หรือความรำคาญใจความกระวนกระวายกลุ้มกังวลต่างๆอันนี้ก็แน่นอนเป็นภาวะที่ตรงข้ามกับสมาธิ แล้วสุดท้ายก็ข้อที่ห้าวิจิกิจฉา แปลว่าความลังเล ไม่แน่ใจ จะเอายังไงก็ไม่แน่จิตที่ยังมีความลังเลไม่แน่ใจนี่ก้าวหน้าไม่ได้เพราะมันก็อยู่ตรงนั้นแหละจะไปทางไหนดีมันลงตัวไม่ได้มันก็ก้าวไปไม่ได้ นี่คือนิวรณ์ห้าประการ ทราบไว้แต่ชื่อและความหมายย่อๆก็พอไปอันว่า เราจะเจริญสมาธิ ได้สำเร็จเนี่ยจะต้อง พ้นจากนิวรณ์ทั้งห้า จิตที่เป็นสมาธิ ถึงขั้นที่ว่า นิวรณ์ห้านี้สงบระงับไปเนี่ย เป็นสมาธิขั้นที่เรียกว่าอุปจารสมาธิ ซึ่งจะได้กล่าวต่อไป หรือเราพูดอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราต้องการจะได้สมาธิถึงขั้นอุปจารสมาธิ ก็จะต้อง กำจัดนิวรณ์ทั้งห้านี้ นี้ต่อไปก็จะพูดถึงสมาธิเมื่อกำจัด นิวรณ์ได้เราก็เข้าสมาธิได้สำเร็จถึงขั้นอุปจารสมาธิแต่ความจริงนั้นยังมีสมาธิขั้นต่ำกว่านั้นซึ่ง แม้นิวรณ์ห้ายังไม่สงบระงับก็เป็นสมาธิได้ ก็เลยให้ทราบสมาธิทั้งหมดว่ามีสามขั้นด้วยกัน สมาธิก็คือภาวะตั้งมั่นของจิตใจ ภาวะตั้งมั่นของจิตหรือภาวะที่จิตแน่วแน่สงบนิ่งมีอารมณ์หนึ่งเดียวอย่างที่กล่าวมาแล้ว จิตที่มีอารมณ์หนึ่งเดียวแน่วแน่อย่างนี้แบ่งได้เป็นสามขั้นด้วยกัน ขั้นที่หนึ่ง เรียกว่าคณิกะสมาธิแปลว่าสมาธิชั่วขณะ คือสมาธิที่จิตแน่วแน่ได้ชั่วขณะชั่วขณะสั้นๆซึ่งมีในชีวิตประจำวันในการทำงานทำการอะไรต่างๆของคนนี่ก็ เราก็มีคณิกะสมาธิกันได้ หรืออย่างเวลาเริ่มกำหนดกรรมฐานนี่ทำไปทำไป ในระยะต้นๆนี่ก็จะได้คณิกะสมาธินี้ก่อนยังไม่ถึงขั้นเป็นสมาธิที่ต้องการ ต่อไปขั้นที่สองสมาธิ แน่วแน่มากขึ้นก็คืออุปจารสมาธิตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นผลสำเร็จของการทำภาวนาแล้ว อุปจารสมาธิก็แปลว่าสมาธิจวนจะแน่วแน่ เป็นขั้นที่นิวรณ์ห้าสงบ ต่อไปเมื่ออุปจารสมาธิเกิดขึ้น และเจริญสมาธินี้ต่อไปจนกระทั่งว่ามีความแน่วแน่อย่างสมบูรณ์ จิตลงตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันต่อเนื่องไป ก็จะถึงขั้นที่สามเรียกว่าอัปปนาสมาธิ แปลว่าสมาธิ แน่วแน่ หรือ สมาธิแนบสนิท จิตที่เป็นสมาธิถึงขั้นนี้แล้วเราเรียกว่าเข้าถึงฌาน อันนี้ก็เป็นสมาธิสูงสุดแล้ว ต่อจากนี้ไปก็จะอยู่ในฌานเรื่อยไปก็มีแต่ว่า จะเพียรพยายามเพื่อให้ได้ฌานชั้นสูงขึ้นไปตามลำดับ